มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดคิวแข่งเนชั่นลีกวอลเลย์บอลหญิงไทยประเดิมวีคแรกที่ตุรกีค่ะ วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานว่าสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ ได้เปิดเผยกำหนดการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกในปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นปีที่ ห้า ของการแข่งขันนะคะ แล้วก็เป็นรูปแบบแข่งขันยังคงเล่นกัน สาม สัปดาห์เช่นเดิมค่ะ โดยแต่ละสนามจะมีทีมแข่งเป็น สี่ แมตช์เท่านั้นนะคะ นอกจากนี้กรุงเทพมหานครประเทศไทย ยังได้รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพในการแข่งขันสัปดาห์ที่ สาม ของประเภททีมหญิงไทยอีกด้วยค่ะ สำหรับวอลเลย์บอลหญิงไทยจะเริ่มต้นการแข่งขันในสัปดาห์แรกที่กรุงอันคาราประเทศตุรกีนะคะ และต่อด้วยเกมในสัปดาห์ที่ สอง ที่กรุงบราซิเลียนประเทศบราซิลค่ะ ก่อนที่จะปิดท้ายในสัปดาห์ที่ สาม ที่กรุงเทพมหานครประเทศไทยค่ะ การแข่งขันรอบไฟนอลของประเภททีมหญิงจะมีการจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และประเภททีมชายแข่งขันในระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนเจ้าภาพในรอบสุดท้ายจะมีการประกาศในช่วงเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะ สัปดาห์ที่ หนึ่ง ระหว่าง พฤษภาคมถึง สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรุงอันคารา ประเทศตุรกี ทีมที่เข้าร่วมแข่งขันก็คือตุรกี ไทย อิตาลี โปแลนด์ สหรัฐอเมริกา โปแลนด์ เกาหลี เซอร์เบีย แคนาดา เมืองนาโกย่า ประเทศญี่ปุ่น ทีมเข้าร่วมแข่งขัน ญี่ปุ่น โดมินิกัน บราซิล โครเอเชีย บัลแกเรีย เยอรมัน เนเธอร์แลนด์ แล้วก็จีนค่ะ สัปดาห์ที่ สอง ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ฮ่องกง ทีมเข้าร่วมแข่งขัน จีน อิตาลี ตุรกี แคนาดา โดมินิกัน โปแลนด์ เนเธอร์แลนด์ โปแลนด์ เนเธอร์แลนด์ บัลแกเรีย กรุงบราซิเลีย ประเทศบราซิล ทีมเข้าร่วมแข่งขันก็คือบราซิล โครเอเชีย สหรัฐอเมริกา เยอรมนี ญี่ปุ่น ไทย เซอร์เบีย เกาหลี สัปดาห์ที่ สาม ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ถึง สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เมืองซูวอน ประเทศเกาหลี ทีมเข้าร่วมแข่งขันก็คือเกาหลี สหรัฐอเมริกา โปแลนด์ เยอรมนี บัลแกเรีย เซอร์เบีย โดมินิกัน จีน กรุงเทพมหานคร ประเทศไทย ทีมเข้าร่วมแข่งขัน ได้แก่ไทย อิตาลี บราซิล โครเอเชีย ญี่ปุ่น แคนาดา เนเธอร์แลนด์ และก็ตุรกีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ